วันนี้เราก็พามาชมสินค้ามือสองนะคะ ที่อิตาลีก็มีนะคะ คล้ายๆกับบ้านเรานะคะ ก็จะมีทั้งรถล้อรถยนต์ก็มีนะคะ เห็นไหมคะ แล้วแต่ว่าร้านเขาจะมีอะไรนะคะ แล้วก็จะมีพวกกระเป๋าเดินทาง พวกเสื้อผ้า แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ ทุกๆอย่าง พวกโต๊ะเตียง แล้วก็เก้าอี้มีหมดเลยนะคะ นี่นะคะที่จัดบ้านเนาะ ก็สำหรับคนที่แบบว่าชอบมือสองนะคะ นี่ก็จะมีพวกรูปภาพนะคะ ทุกอย่างเลย นี่ พวกโต๊ะนี่นะคะ โต๊ะแล้วก็พามีโซฟา แล้วก็จะมีทุกๆอย่างเลยเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราใช้ในบ้านนะคะ แล้วก็โต๊ะ ก็จะมีพวกเอ่อเขาเรียกอะไรอะโคมไฟนะคะ มีทุกอย่าง นี่นะคะ เราก็จะพาเดินชมเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ โคมไฟเห็นไหม พวกรูปภาพ ลิ้นชัก พวกโต๊ะลิ้นชักนะคะ ที่เก็บของนะคะ ก็จะมีหมด เป็นแบบไม้เก่าก็มีนะคะ เป็นทรงทรงเก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่มีทีวีเก่าด้วยนะคะ เก่ามาก นี่นะคะ มีพวกกีตาร์แล้วก็พวกอของเก่าๆนะคะ ที่เราหาแบบยากๆหน่อย แล้วก็มีพวกช้อนพวกกาแฟแจกันนี่นะคะ นี่จานนะคะ จานชาม พวกที่ทำกาแฟเครื่องทำกาแฟนะคะ นี่ก็เป็นพวกที่ใส่เทียนอะเขาเรียกอะไรอะแก้วก็มีนะคะ กรอบรูปที่บาร์บีคิวแล้วก็เครื่องซักผ้าแอร์มันก็จะมีหลากหลายมากนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะมีสินค้าอะไร พวกเสื้อผ้าก็มีนะคะ เสื้อผ้าแม้กระทั่งเสื้อผ้าโต๊ะเตียง โอ้มีหมดเลย มีทุกอย่างเลยนะคะ แต่โดยมากก็จะ อ่า นี่ที่เอ่อที่ซ้อมมวยนะคะ กระสอบทรายนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพาชมมีทุกอย่าง เตาแก๊สแบบรุ่นเก่าๆนะคะ มีหมดเลย โดยมากจะเป็นแบบพวกของเก่าๆนะคะ คนที่แบบชอบเล่นเนาะ มีทุกอย่างเลย นี่นะคะ